ขอให้เงินทองโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาหาท่านมากมายมหาศาล
สวัสดีทุกๆคนครับ ผมชื่อช้าง วันนี้มีของดีมาให้ท่านชมครับ
หมู่บ้านเกษมสุข ลำลูกกาคลอง7เนื้อที่ตั้ง 89.9 ตารางวา เกือบ 90 ตารางวาเลยนะ ใหญ่มากและขายราคาแบบนี้ หาไม่ได้แล้วนะครับพระคุณท่าน บ้านเดี่ยวหนึ่งชั้น พร้อมอยู่สวยงามมากๆ มีห้องนอนห้องน้ำสะอาดสะอ้านกว้างใหญ่ หมู่บ้านนี้ติดถนนลำลูกกาคลอง7เข้าออกสะดวกสบาย แถวนี้มีร้านค้าร้านอาหารเซเว่นโลตัสปั๊มน้ำมันตลาดสดอยู่ใกล้ๆ เดินทางลำลูกการังสิตง่ายนิดเดียว สนใจติดต่อสอบถามคุณช้าง 0888861777 ครับท่าน ติดต่อสอบถามผมช้างครับ 0888861777 จ้า ขายแค่ 2,490,000 บาทเท่านั้นเองครับพระองค์ท่าน